หลังจากวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาว biker ทุกคนจะต้องมีใบขับขี่บิ๊กไบค์จริงหรือไม่ และแนวทางการปฏิบัติจะเป็นอย่างไร คลิปนี้ผมมีคำตอบมาให้จะได้หายสงสัยกันทุกคนนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับสู่ Channel FeenFin นะครับ อยู่กับผมฟีนมนัส ก็วันที่ผมถ่ายอยู่นี้นะครับ เป็นวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้สำคัญยังไงสำหรับชาว biker หลายๆคนนะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะต้องสงสัยหรือว่ามึนงงกันอยู่นะครับสำหรับเรื่องกฎเกณฑ์การบังคับใช้ใบขับขี่บิ๊กไบค์นะครับ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ ผมบอกเลยว่าผมงงมาก มีหลายๆเพจแชร์กันหลายๆคนโพสต์กันนะครับว่าวันนี้มีผลบังคับใช้แล้วนะ คุณต้องมีแล้วนะ คุณไม่มีเดี๋ยวคุณเดือดร้อนนะ หรือบางคนก็โพสต์แบบประมาณว่า เฮ้ยมีข้อบังคับใช้แล้วคุณยังไม่มีแนวทางให้เราเลยนะว่าเราควรจะไปสอบยังไงอบรมยังไงนะครับ ก็ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ บอกเลยว่าผมก็มึนงงกับข่าวเหล่านี้เหมือนกันนะครับ แชร์กันเยอะมากเลยในวงคนที่ขับรถบิ๊กไบค์นะครับ ผมก็เลยลองไปหาข่าวดู ปรากฏว่าในเนื้อหาข่าวทั้งหลายไม่มีใครกล่าวถึงเรื่องพวกนี้เลยนะครับ ก็ยิ่งมึนงงไปอีกว่าอันไหนข่าวจริงอันไหนข่าวเท็จอันไหนข้อจริงอันไหนข้อเท็จ คือผมงงมากนะครับ ก็เลยแบบ เอ๊ะไปถามคนที่รู้จัก คนที่รู้จักหลายๆคนก็เลยแบบบอกกลับมาแบบคล้ายๆกันเลยนะ ว่าแบบเออ เฮ้ยคุณต้องมีแล้วนะ ถ้าคุณไม่มีใบขับขี่บิ๊กไบค์นี่นะ หลังวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์เนี่ยพวกคุณจะเดือดร้อนแล้วนะ เออเดี๋ยวแบบเจอด่านเจอตำรวจเดี๋ยวเขาจะเรียกปรับเรียกจับกันนู่นนี่นั่น งงเลยผมนี่งงเลยแล้วก็ตะลึงมาก เพราะว่าด้วยความที่บอกว่าจะมีการบังคับใช้แต่ว่าไม่มีแนวทางอะไรให้พวกเราเลยใช่ไหมครับ เราก็งงๆนิดนึงแบบเฮ้ยเราจะไปทำได้ที่ไหนอบรมยังไงสอบอะไร งงมากคือไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ ก็เลยไม่เอาละไม่ถามก็เลยเลือกที่จะไม่ถามเพื่อนๆไม่ถามคนใกล้ตัวแล้วนะครับ ก็เลยเออไปถามคนที่รู้เรื่องนี้จริงๆเลยนะครับผมก็เลยตัดสินใจโทรไปที่สำนักงานกรมขนส่งทางบกนะครับ แล้วก็ได้ทราบเรื่องราวกับเหตุการณ์มาประมาณนี้ครับ
กรมการขนส่งทางบก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอ่อ
ค่ะ
ผมอยากสอบถามข้อมูลนิดนึงอะครับพอดีผมเห็นช่วงนี้เห็นมีข่าวว่าเอ่อใบขับขี่รถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่อะครับเห็นบอกว่ามีกำหนด มีกำหนดใช้วันนี้ป่ะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงบ้างครับพอดีผมหาข้อมูลอะไรไม่ได้เลยอะครับ
ใบขับขี่รถอ่าบิ๊กไบค์ตอนนี้ยังไม่มีประกาศใช้นะคะคุณพี่ ที่มีประกาศใช้ก็คือแค่ใบรับรองแพทย์ในการทำใบขับขี่ทุกอย่างหรือว่าเป็นการสอนนะคะ
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวไงถ้าใบขับขี่บิ๊กไบค์ต้องรอประกาศจากทางขนส่งอีกทีนะคะ
อ๋อครับจะมีออกมาเป็นประกาศจากสำนักงานอีกทีหนึ่งเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคครับได้พอดีผมเห็นข่าวแล้วผมงงมากก็เลยโทรมาถามกับเอ่อทางนี้น่าจะได้คำตอบที่ดีกว่าครับ โอเคครับได้ครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะได้ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ก็ชัดเจนนะครับว่าวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยใบขับขี่บิ๊กไบค์ยังไม่ได้มีกำหนดการบังคับใช้นะครับ โดยวันที่ สิบเก้า เนี่ยที่ออกข่าวมานะครับคือเขาเป็นการพูดเรื่องการขอใบอนุญาตใหม่การต่ออายุแล้วก็เป็นการขอเปลี่ยนประเภทใบอนุญาตนะครับซึ่งเขากำลังบอกว่าถ้าคุณจะทำพวกเนี้ย ทำเรื่องเนี้ย ที่เขาบอกในข่าวนะครับคุณต้องใช้ใบรับรองแพทย์เขาบอกแค่นั้นเลยนะครับไม่มี เนื้อหาอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องใบขับขี่บิ๊กไบค์ซ่อนอยู่เลยนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันถูกแชร์ต่อๆกันไปว่าวันที่ สิบเก้า เนี่ยใบขับขี่บิ๊กไบค์มีผลบังคับใช้ได้ยังไงนะครับ แล้วทีนี้ถ้าถามว่าใบขับขี่บิ๊กไบค์เนี่ยเป็นเรื่องใหม่หรือเปล่าต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับซึ่งต่างประเทศเนี่ยเขาใช้กันมานานแล้วนะอย่างประเทศสหราชอาณาจักรนะครับหรือว่าในยุโรปเขามีการกำหนดให้ผู้ที่ขับขี่บิ๊กไบค์เนี่ยต้องมีอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ ปีขึ้นไปนะครับส่วนในไทยเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเขาจะกำหนดเพียงแค่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปก็ทำใบขับขี่ได้แล้วใช่ป่ะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับในใบขับขี่รถจักรยานยนต์ในต่างประเทศเนี่ยเขาแยกประเภทถึงเรื่องอายุ ซีซีแรงม้าชัดเจนนะครับไม่ไม่ได้ไม่ได้พูดครอบคลุมเหมือนบ้านเรานะของบ้านเราเนี่ยคือไม่ได้แยกอะไรละเอียดขนาดนี้นะครับไหนๆก็พูดเรื่องนี้กันแล้วนะครับเรามา recheck กันนิดนึงดีกว่าว่าใครกันบ้างนะครับที่ต้องทำใบขับขี่บิ๊กไบค์ก็ สำหรับคนที่มีรถจักรยานยนต์นะครับที่เป็น สี่สิบเจ็ด แรงม้าขึ้นไปมีความจุกระบอกสูบอยู่ที่ สี่ร้อย ซีซี ขึ้นไปนะครับจริงๆไอ้เรื่องแรงม้านี่ก็จะดูงงๆนะเพราะว่าผมเดาได้เลยว่าบรรดาจ่าจ่าหมวกทองที่ยืนอยู่กลางถนนนะครับเขาไม่รู้หรอกว่ารถคันนี้กี่แรงม้านะครับรวมถึงตัวผมเองด้วยนะผมก็ไม่รู้หรอกว่ารถใครกี่แรงม้าบ้างนะครับข้อกำหนดตรงนี้ก็จะดูอันตรายอันตรายนิดนึงนะครับแล้วทีนี้สำหรับคนที่อยากจะทำใบขับขี่บิ๊กไบค์นะครับต้องมีเกณฑ์อะไรมาเป็นตัวกำหนดบ้าง ก็อย่างแรกเลยก็ต้องเป็นผู้ขับขี่นะครับที่มีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับถึงจะสามารถทำได้แล้วก็ อย่างที่สองนะครับต้องมีใบขับขี่รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลมาแล้วไม่ต่ำกว่า สาม ปี อย่างที่สามก็ต้องผ่านการฝึกอบรมการขับขี่เฉพาะนะครับตามหลักสูตรที่กรมขนส่งทางบกกำหนดแต่ว่าอันนี้ก็ยังงงๆอยู่นะว่าฝึกอบรมขับขี่เฉพาะเนี่ยขับขี่เฉพาะอะไรนะครับแล้วก็ด้วยความที่เกณฑ์ทั้งหลายมันคลุมเครือแบบนี้นะผมเห็นค่ายรถบางค่ายนะครับเขาชิงเปิดคอร์สในวันนั้นๆนะซึ่งผมไม่รู้ว่าคอร์สที่ไปเรียนตามค่ายเนี่ยจะสามารถเอามาใช้ประกอบในการทำใบขับขี่อันนี้ได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นผ่านการสอบข้อเขียนและปฏิบัตินะครับแล้วก็อันนี้ผมสงสัยอีกเหมือนกันว่าสำหรับคนที่มีใบขับขี่อยู่แล้วเนี่ยต้องไปสอบข้อเขียนและปฏิบัติใหม่อีกหรือเปล่านะครับจะงงๆอีกเหมือนกันนะครับนิดๆหน่อยๆมันเป็นอะไรที่ งงอ่ะจริงๆต้องบอกว่างงนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่จะต้องทำใบขับขี่บิ๊กไบค์ก็อย่าลืมไปทำกันนะครับถ้าหากกำหนดบังคับใช้แล้วจริงๆนะต้องย้ำว่าถ้ากำหนดบังคับใช้แล้วจริงๆก็แนะนำให้ไปทำให้ถูกต้องนะครับคุณจะได้ขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับไม่ถูกถ่ายตังค์นะพูดกันตรงๆเลยก็สำหรับใครที่คิดว่ากำลังจะไปทำใบขับขี่บิ๊กไบค์นะครับก็ลองคอมเมนต์บอกผมนิดนึงก็ได้นะครับข้างล่างว่ามีแนวคิด เห็นกับเรื่องเหล่านี้ยังไงกันบ้างนะครับ เพราะว่าหลายๆคนก็มีความเห็นเรื่องนี้ที่ต่างกันออกไปนะฮะผมก็เลยอยากจะรู้ความเห็นของคนอื่นบ้างเนาะว่า เขาคิดกันอย่างไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะก็ไม่มีอะไรแล้วก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็รบกวนเอาเนื้อหาเหล่านี้นะครับ ส่งต่อให้บรรดาเพื่อนๆนะครับ ได้เข้าใจกันนะครับ ว่าจริงๆเขาประกาศใช้หรือยัง หรือบังคับใช้ยังไงนะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกด like กด subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ